ราศีมังกร วัดเล่งเน่ยยี่ กรุงเทพ ราศีกุมภ์ เขาชีจันทร์ ชลบุรี ราศีมีน องค์พญาศรีสัตนคราช จังหวัดนครพนม ราศีเมษ วัดม่วง จังหวัดอ่างทอง ราศีพฤษภ วัดพระธาตุลำปางหลวง จังหวัดลำปาง ราศีเมถุน วัดระฆัง กรุงเทพ ราศีกรกฎ วัดพนัญเชิงวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ราศีสิงห์ พระธาตุดอยคำ จังหวัดเชียงใหม่ ราศีกันย์ พระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูน ราศีตุล วัดศรีชุม จังหวัดสุโขทัย ราศีพิจิก วัดบางกะพ้อม จังหวัดสมุทรสงคราม ราศีธนู วัดโพธิ์ จังหวัดกรุงเทพ